วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้และดูแลเครื่องยนต์ติดท้ายเรือขนาดเล็กเบื้องต้นนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Enduro สี่สิบ แรงม้า หรือว่าเครื่อง อี สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม เอช นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ Outboard Motor เราจะแบ่งส่วนสำคัญนะครับเป็น สี่ ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วน Power Head นะครับ ก็คือส่วนเกี่ยวกับระบบกลไกเครื่องยนต์นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือส่วน Upper Unit นะครับ เกี่ยวข้องกับระบบหล่อเย็นและท่อไอเสียนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือส่วน Lower Unit เกี่ยวกับท่อนเกียร์และใบจักรนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สี่ ก็คือส่วน Bracket นะครับ ก็คือปากกาหนีบเครื่องยนต์กับ transom ท้ายเรือนะครับ แล้วก็อีกส่วนสำคัญที่ต้องพูดถึงของเครื่องยนต์ติดท้ายเรือขนาดเล็กนะครับ ก็คือตัว trailer handle นะครับ หรือตัวคันโยกคันเร่งบังคับหมุนเลี้ยวนะครับ ในส่วนประกอบสำคัญที่เราจะต้องทำความรู้จักก่อนการใช้เครื่องยนต์นะครับ ในส่วนแรกนะครับ เราก็ทำความรู้จักกันเลยว่าโดยปกติเนี่ยเครื่อง Yamaha เนี่ยจะมีแถบสีแดงนั่นหมายถึงเครื่อง สอง จังหวะนะครับ และถ้าเป็นรุ่น Enduro ก็จะมีเขียนเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงด้านท้ายเนี่ยก็จะมีตัวเลขบอกแรงม้านะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่อง สี่สิบ แรงม้านะครับ แล้วส่วนประกอบทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็คือฝาครอบเครื่อง และมองขยับลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คันโยกที่สำหรับเปิดฝา ต่อไปนะครับ ไล่ระดับลงมานะครับ ด้านล่างนี่คือท่อไอเสียนะครับ ที่พ่นไอเสียออกมาจากเครื่องยนต์นะครับ ขยับลงมาทางด้านล่างอีกนะครับ เราก็จะเห็นเป็น air node ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นประจุ ล่อ น้ำเค็มนะครับ ไม่ให้เข้าไปทำร้ายเครื่องยนต์โลหะภายในนะครับ ขยับลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครีบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องน้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำก็จะไหลเข้ามาในช่องนี้นะครับ แล้วก็เข้ามา ดูดเข้าหล่อเย็นภายในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นพวกระบบใบจักร แล้วด้านหลังนี่ก็คือ trim tab ที่เป็นตัวล่อประจุเหมือนกันนะครับ ต่อไปขึ้นมาดูตรงช่องประกับขายึดทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวขันนะครับ ตัวน็อตตัวนี้จะเป็นตัวขันความฝืดของเวลาเราเลี้ยวเครื่องยนต์นะครับ ก็อยู่ที่ตำแหน่งนี้เราก็สามารถตั้งได้ ส่วนจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว ปรับขนาดชิมของเราว่าจะให้วางลึกขนาดไหนนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนด้านหน้าของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้นี่คือตัว start manual นะครับ ก็คือใช้เชือกดึง manual นะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น คันโยกเกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าเกียร์ว่างแล้วก็ถอยหลังนะครับ ขยับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มโช้คนะครับ ปรับโช้คน้ำมันเข้า แล้วช่องนี้คือช่องปลั๊กน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ขยับลงมาทางด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขายึด เครื่องยนต์กับ transom นะครับ และตัวนี้นะครับด้านซ้ายนี้ก็เป็นตัว ปรับ ทิวตัวยกเครื่องยนต์นะครับ โดยจะเป็นถ้าเรายกขึ้นเนี่ยเราสามารถที่ยกหางขึ้นได้นะครับ และหลังจากทำลงไปแล้วนะครับ ก็จะคือการล็อกเครื่องยนต์ไม่ให้มีการขยับหางนะครับ และในจุดสุดท้ายรูตรงนี้นะครับก็คือ รูหล่อเย็น เครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีน้ำโชว์ออกมาตรงนี้นะครับ ส่วนสำคัญอีกส่วนนะครับ คือส่วน trailer handle นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวเสียบสวิตช์ ของ สวิตช์ shutting lanyard นะครับ หรือตัว shutting นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับความฝืดของ คันโยกเกียร์คันเร่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับขนาดคันเร่งนะครับ ต่อไปการติดตั้งเครื่องยนต์ติดท้ายเรือขนาดเล็ก กับท้ายเรือนะครับ โดยหลักการก็คือเราจะต้องวางเครื่องยนต์เนี่ยให้อยู่บริเวณกึ่งกลางของ transom นะครับ แล้วก็ระยะที่เหมาะสมของน้ำนะครับ ที่จะขึ้นมานะครับ ควรจะขึ้นมา บน plate ระดับนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ควรจะตรวจสอบการล็อกขันแน่นของ น็อตสองตัวนี้ครับให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการสตาร์ทขยับเครื่องยนต์ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันสำหรับเครื่องยนต์ติดท้ายเรือนะครับ ก็จะเป็นถังโดยมาตรฐานจะเป็นถังแดงขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับ ก็จะมีฝาเปิดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการผสมน้ำมันผสมลงไปนะครับ กับน้ำมันเชื้อเพลิง จากนั้นเราก็ปิด และทำการเปิดวาล์วนะครับ เพื่อ ป้องกัน คลายเป็นระบบสุญญากาศนะครับ จากตรงนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือสายบีบโป่งน้ำมันตัวนี้นะครับ โดยให้ดูสัญลักษณ์ ลูกศรตัวนี้นะครับ สายลูกศรนี้จะต้อง เป็นสายที่ชี้เข้าไปที่เครื่องยนต์นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวปลั๊กตัวนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ว่าน้ำมันเนี่ยจะวิ่งออกไปทางนี้นะครับ หลังจากที่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการเช็คว่าตัวล็อกนั้นอยู่ในสภาพดี ไหมนะครับ แล้วก็ดูสายบีบโป่งด้านนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการบีบไล่น้ำมันนะครับ จนมี น้ำหนักที่ตึงมือนะครับ จนตึงไม่สามารถบีบได้ต่อไปนั่นก็หมายความว่าน้ำมันได้เข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นระบบเกียร์นะครับ ก็เช็คให้ชัวร์ว่าตำแหน่งเกียร์นั้นอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ท โอเคก่อนที่จะสตาร์ทหลังจากนั้นเนี่ย ก็ทำการเสียบ สาย shutting เข้ากับตัวสวิตช์ lanyard นะครับ แล้วก็ทำการ ดึงสตาร์ทเครื่องยนต์ ครับผม ส่วนกรณีที่ว่าดึงสตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับ เราก็สามารถเปิดเปิดโช้คขึ้นมาได้ครับ และทำการดึงสตาร์ท อีกรอบครับ จนกว่าเครื่องยนต์ติดแล้วก็ทำการปิดโช้คกลับเข้าไปครับผม แล้วตำแหน่งคันเร่งนะครับ ตรงนี้ก็ควรอยู่ในตำแหน่งตรงกลางระหว่างจุดนะครับ มาดูในส่วนของ Trailer Handle นะครับ ก่อนที่ทำการสตาร์ทนะครับ เราควรวางตำแหน่ง ของคันเร่งนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ว่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการสตาร์ท นะครับ ส่วนคันโยกตรงนี้นะครับก็หมุนในทิศทางนะครับ บิดมาทางนี้นะครับคือรอบเดินเบานะครับแล้วบิดในทิศทางตรงกันข้ามตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเร่งรอบ จนถึงรอบแม็กซิมัมก็คือ ห้าพันห้าร้อย ครับ ต่อไปเป็นวิธีการปรับทริมยกขึ้นนะครับโดยจะมีคันโยกตัวปลดล็อกที่ให้เรา ปรับขึ้นด้านบนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการ ยกหางขึ้นนะครับโดยจะมีอยู่สามระดับนะครับนี่คือระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สอง นะครับแล้วก็ขึ้นสุด ระดับหกสิบสี่องศานะครับ ต่อไปการเวลาเราจะเอาเครื่องยนต์เราก็แค่ปรับสลักลงด้านนี้นะครับแล้วก็ทำการค่อยๆ เคลื่อนยนต์ลงไปด้านล่างแบบนี้ ต่อไปนะครับเป็นกรณีวิธีการเก็บรักษาเครื่องยนต์ เป็นระยะเวลาสองเดือนขึ้นไปนะครับ โดยท่าทางในการเก็บวางเครื่องยนต์นะครับก็สามารถวางในทั้งแบบตั้งและแบบนอนนะครับกรณีที่จะวางนอนนะครับเราควรที่ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าไม่มีน้ำหล่อเย็นค้างอยู่ในเครื่องยนต์ครับ และพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับควรจะเป็นพื้นที่ที่มีลมอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับและก็ไม่มีแดดส่องโดยตรงนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการจัดเก็บเครื่องยนต์นะครับขั้นตอนตั้งแต่การยกเครื่องยนต์ออกจากเรือและการจัดเก็บเข้าไปในพื้นที่ที่เราต้องการเก็บครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการปลดสายน้ำมันนะครับสายน้ำมันออกจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำเครื่องยนต์ไปวางไว้บนบอร์ดทดสอบเครื่องยนต์นะครับโดยการที่ว่าเราจะเติมน้ำเนี่ยให้ขึ้นมาเกิน ระดับ เพลท หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำความ สะอาดเครื่องยนต์ภายนอกนะครับแล้วก็ทำการต่อปลั๊ก น้ำมันเชื้อเพลิงเข้ากับเครื่องยนต์อีกครั้งนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำการทดสอบนะครับ เปิด ทำการเปิดฝาครอบนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ทำการสตาร์ท ติดเครื่องยนต์นะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำหล่อเย็นเนี่ยได้เข้าไปทำความสะอาด ภายในนะครับเนื่องจากการที่ว่าเราอาจจะวิ่งน้ำน้ำเค็มมาหรือวิ่งน้ำที่มีลักษณะเป็นโคลนตมมานะครับก็ โอกาสนี้เราก็ใช้วิธีการล้าง ท่อเดินน้ำจืด ภายในตัวนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์มาได้ สองถึงสาม นาทีแล้วนะครับก่อนที่จะดับเครื่องยนต์นะครับ เราก็จะใช้น้ำมันแบบฉีดพ่นนะครับเพื่อทำการ หล่อให้ระบบเครื่องยนต์ภายในเนี่ยมีมีความชื้นหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทำการ ปิดสวิตช์ น้ำมันนะครับและให้เครื่องยนต์ดับด้วยตัวเองครับ ต่อไปนะครับการตรวจเช็คหลังใช้งานหลังจากที่เราใช้เรือเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องตรวจเช็ค ไล่ตั้งแต่ระบบแรกเลยนะครับก็คือระบบเชื้อเพลิงนะครับดูว่ามีการ แตกรั่วซึมหลังจากการใช้งานหรือไม่นะครับไล่ลงมาตั้งแต่ท่อนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปลั๊กที่เสียบกับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดฝาเครื่องครับไล่เช็คมาเรื่อยๆจนถึง ระบบปั๊มคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ระบบกรองเชื้อเพลิงอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นก็ดูองค์ประกอบโดยรวมของเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีสายไฟตรงไหนที่มีการมีการสึกหรือชำรุดตรงไหนบ้างครับ